Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ซีรีส์ ความสัมพันธ์ที่ชีวิตแสวงหา วันที่ เจ็ด ความสำคัญของความสัมพันธ์ เคยคิดว่าพระเยซูทรงมีเพื่อนสนิทบ้างไหม ไม่นานนักหลังจากที่พระองค์ทรงเริ่มพันธกิจในโลก พระเยซูทรงเรียกชาย สิบสอง คน และสามคนในนั้นกลายเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทที่สุดของพระองค์ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สี่ ข้อที่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง บอกกับเราว่า ขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลกาลิลี ก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องชาวประมงสองคน คือซีโมนที่เรียกว่าเปโตร กับอันดรูน้องชายของเขา กำลังทอดแหอยู่ในทะเลสาบ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งสองว่า จงตามเรามา และเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้หาคนดังหาปลา เขาจึงละทิ้งแหตามพระองค์ไปทันที เมื่อพระองค์เสด็จต่อไป ก็ทรงเห็นพี่น้องอีกสองคน ชื่อยากอบบุตรเซเบดี กับยอนน้องชายของเขา กำลังชุนอวนอยู่ในเรือกับเซเบดีผู้เป็นบิดา พระองค์ก็ทรงเรียกพวกเขา พวกเขาจึงละทิ้งเรือ และลาบิดาของพวกเขาตามพระองค์ไปทันที แม้ว่าชายเหล่านี้จะเริ่มต้นจากการเป็นคนรู้จัก พวกเขากลับกลายเป็นเพื่อนที่น่าทึ่ง อันเป็นผลจากการได้ทำสิ่งต่างๆร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ เช่น กินข้าวด้วยกัน อธิษฐานด้วยกัน เดินทางด้วยกัน และรับใช้ผู้อื่นด้วยกัน และนี่ไม่ใช่มิตรภาพที่เกิดจากความพยายามของพระเยซูฝ่ายเดียวเท่านั้น ในคืนที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตของพระเยซู พระองค์ทรงแบ่งปันความรู้สึกของพระองค์กับเพื่อนสนิทที่สุด และพระองค์ขอให้พวกเขาอยู่กับพระองค์ และอธิษฐาน แม้ในจุดนี้เพื่อนๆของพระองค์อาจไม่ได้ทำทุกอย่างถูกต้องเหมาะสม พวกเขาไม่แม้แต่จะตื่นมาเพื่ออธิษฐานร่วมกับพระเยซู แต่พวกเขาก็ปรากฏตัวขึ้นที่นั่น พวกเขาอยู่กับพระเยซู ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด บอกกับเราว่า แล้วพระเยซูทรงพาสาวกทั้งหลาย มายังที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าเกตเสมนี แล้วตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า จงนั่งอยู่ที่นี่ ขณะเมื่อเราไปอธิษฐานที่โน่น พระองค์ก็ทรงพาเปโตรกับบุตรทั้งสองของเสเบดีไปด้วย พระองค์ทรงเริ่มโศกเศร้า และทรงทุกข์ใจอย่างยิ่ง จึงตรัสกับพวกเขาว่า ใจของเราเป็นทุกข์แทบจะตาย จงอยู่ที่นี่และเฝ้าระวังกับเรา แล้วทรงดำเนินไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็ซบพระพักตร์ลงถึงดินอธิษฐานว่า โอ้พระบิดาของข้าพระองค์ ถ้าเป็นได้ ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ แล้วพระองค์เสด็จกลับมาหาพวกสาวก ทอดพระเนตรเห็นเขาทั้งหลายนอนหลับอยู่ พระองค์ตรัสกับเปโตรว่า เป็นอย่างไรนะ พวกท่านจะเฝ้าระวังอยู่กับเราสักชั่วโมงไม่ได้หรือ ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพื่อจะไม่ถูกทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลัง เราไม่อาจคาดหวังให้เพื่อนของเราสมบูรณ์แบบ หรือสนับสนุนเราในแบบที่มีเพียงพระเยซูเท่านั้นที่ทำได้ แต่เราทุกคนต้องการคนที่คอยสนับสนุนเราในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด วันนี้เรามีเพื่อนที่พร้อมจะสนับสนุน เมื่อเราต้องเผชิญกับวิกฤตหรือไม่ หากเรามีเพื่อนแบบนั้น ให้เราติดต่อไปหาและขอบคุณพวกเขา แต่หากยังไม่มีเพื่อนเช่นนั้น เราอาจต้องก้าวออกจากตัวตนที่พยายามจะเป็นคนเข้มแข็งตลอดเวลา โอบรับความเปราะบางของชีวิต แล้วก้าวเข้าไปหาใครสักคน ที่จะเป็นเพื่อนแบบนั้นให้กับเราได้ พูดกันตามตรงแล้ว ความสัมพันธ์อาจเป็นเรื่องน่ากลัว การถูกปฏิเสธอาจทำให้เจ็บปวด และพระเจ้าคือผู้เดียวเท่านั้น ที่จะทรงมีความสัมพันธ์อันสมบูรณ์แบบ แต่พระเจ้าทรงสร้างเรา เพื่อให้อยู่ในชุมชนร่วมกับผู้อื่น และพระเยซูทรงเป็นแบบอย่างที่ดีตลอดช่วงเวลาที่พระองค์ทรงอยู่บนโลกนี้ ดังนั้นให้เราลองเสี่ยงดูสักตั้ง และเริ่มสร้างมิตรภาพที่แตกต่างกับผู้คนจากหลากหลายรุ่น เพราะเมื่อวิกฤตมาถึง และมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในวันใดวันหนึ่ง เราจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับมันเพียงลำพัง ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สิบเจ็ด บอกกับเราว่า มิตรสหายย่อมรักกันทุกเวลา และพี่น้องเกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยาก สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ ลองพิจารณาถึงความสัมพันธ์แบบต่างๆ ที่เราได้ศึกษาและใคร่ครวญในตลอดสัปดาห์นี้ มีความสัมพันธ์ประเภทใดบ้าง ที่เราอาจต้องให้ความสำคัญมากขึ้น มีสิ่งใดบ้าง ที่เราต้องเริ่มลงมือทำในวันนี้ เพื่อเป็นการพัฒนาและสร้างความสัมพันธ์ให้เข้มแข็งมากขึ้น ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงครอบครอง ผู้ทรงประทานทุกสิ่งที่จำเป็น และทรงเสริมกำลังในทุกความสัมพันธ์ของเรา เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงสร้าง และวางเราไว้ท่ามกลางผู้คนรอบตัวเหล่านี้ เรารู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เรารู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการสำหรับในพื้นที่ชีวิตของเรา ในครอบครัว ในชุมชน หรือในกลุ่มเพื่อนๆของเรา ขอทรงช่วยเราให้ได้สร้างความสัมพันธ์อันดี เป็นที่ถวายเกียรติ เป็นการรับใช้ผู้อื่นและพระองค์ ด้วยหัวใจที่รัก และเทิดทูนพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน